สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมีข่าวคราวที่สะเทือนวงการวอลเลย์บอลในประเทศเกาหลีใต้มาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนลูกยางชาวเกาหลีใต้ต่อบทลงโทษที่ทางสมาพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีและก็สโมสรต้นสังกัดอย่างฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ได้มีคำสั่งแบนแบบไม่มีกำหนดกับสองสาวนักกีฬาระดับซุปเปอร์สตาร์ของทีมอย่างคู่แฝดอี ดายองและก็อี แจยอง หลังจากที่ทั้งคู่ได้มีข่าวฉาวออกมาเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าได้เคยร่วมกันบูลลี่เพื่อนนักเรียนเมื่อสิบกว่าปีก่อนด้วยการทำร้ายร่างกายขโมยเงินและก็การข่มขู่ด้วยการใช้มีด ซึ่งในเรื่องนี้แม้ว่าทางสองสาวจะได้โพสต์อินสตาแกรมเพื่อขอโทษกับการกระทำในอดีตและก็โดนแบนแบบไม่มีกำหนดไปแล้ว แต่ว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ลดความรุนแรงลงไป แต่ว่าชาวเกาหลีใต้เขาจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยชาวเกาหลีใต้คนแรกนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่ได้ทราบบทลงโทษในครั้งนี้ว่า นี่มันไม่ใช่คำตอบเพราะว่าคำตอบที่ถูกต้องมันคือการออกไปจากโลกของวอลเลย์บอล นี่มันเหมือนกับการหลบเลี่ยงยามที่ฝนมันกำลังตกแล้วหลังจากนั้นอีกสักปีคุณก็จะกลับมาอีกครั้งอย่างเงียบๆส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวว่า คุณล้อเล่นใช่ไหมเหยื่อต้องทนทุกข์ทรมานมาเป็นสิบปี หากต้องการแสดงความถูกต้องในตอนนี้ก็ควรที่จะประกาศเลิกเล่นไปซะ ส่วนคนต่อมาก็มองว่าการแบนจากทีมอย่างไม่มีกำหนดมันก็เท่ากับว่ามีความเป็นไปได้ที่พวกเธอจะกลับมาอีกครั้งในสักวัน ส่วนคนต่อมาก็มองว่ามันต้องไม่ใช่การแบนอย่างไม่มีกำหนดแต่ต้องถูกไล่ออกจากทีมชาติอย่างถาวรนี่มันรุนแรงเกินไปที่จะบอกว่ามันเป็นเพราะตอนนั้นพวกเธอยังเด็กเกินไป ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า คุณสามารถเห็นสิ่งต่างๆในเรื่องนี้ได้ง่ายมากนี่มันคือวันหยุดพักผ่อนที่จะทำให้พวกเธอไม่มีการไตร่ตรอง มันเหมือนกับเด็กที่ทำผิดและคิดว่าโดนจับได้เพราะว่าโชคไม่ดี มันเป็นเพียงการลงโทษที่ไม่มีความจริงใจ ส่วนคนต่อมาก็ได้มีความคิดเห็นว่า พวกเธอควรที่จะระงับสถานะในการเป็นนักกีฬาอย่างถาวร ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวสั้นๆว่าปีศาจร้ายจะต้องได้รับการทุบตีจงอย่าได้ลังเลใจ ในขณะที่คนต่อมาก็กล่าวว่าการปล่อยให้ทั้งคู่ได้ลอยหน้าลอยตาอยู่บนคอร์ตมันเป็นการทำร้ายเหยื่อของพวกเธอเป็นรอบที่สองมันจะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมของเยาวชนในเกาหลีถ้าเรื่องแบบนี้มันไม่ถูกทำให้เหมาะสม เด็กๆจะสามารถทำร้ายเพื่อนตอนเด็กแล้วค่อยมาขอโทษตอนที่เป็นผู้ใหญ่อย่างนั้นหรือ ส่วนคนต่อมาก็มองว่าการขับออกไปอย่างถาวรมันคือคำตอบ เหยื่อจะสามารถลุกขึ้นได้จากโทษแบนแล้วก็การระงับเงินเดือนแบบนี้ไหม ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเสริมว่า คุณได้กระทำบาป แน่นอนว่าควรจะต้องได้รับการลงโทษแบบถาวรไม่ใช่แบบไร้กำหนด และคุณต้องไม่สามารถเป็นตัวแทนของทีมชาติด้วย ส่วนคนต่อมาก็กล่าวว่า นี่มันควรที่จะต้องถูกทำให้เป็นตัวอย่างในสังคม ถ้าคุณใช้ความรุนแรงทำร้ายผู้อื่นโดยไร้เหตุผล คุณก็ต้องได้เห็นว่าคุณจะต้องจ่ายคืนในราคาที่แพง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวไปถึงผลลัพธ์ของการกระทำในรูปแบบนี้ว่า ความรุนแรงในโรงเรียนมันไม่ได้จบลงแค่การถูกทำร้าย แต่มันยังมาพร้อมกับความอับอายด้วย ที่มันเป็นความอัปยศที่นำไปสู่ปัญหาใหญ่อย่างการฆ่าตัวตาย อย่าไปคิดเพียงแค่ว่ามันเป็นเพียงแค่ปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ในฐานะของมนุษย์ มันยากที่จะให้อภัยหากคุณเข้าใจความรู้สึกของคนที่ถูกบูลลี่จนต้องการตาย พวกเธอเติบโตมาเป็นสตาร์แบบนี้ด้วยพฤติกรรมเยี่ยงนี้หรือ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แนะนำว่า เราควรจะต้องมีการตรวจสอบด้วยว่ามีใครที่ฆ่าตัวตายไหมจากการกระทำที่รุนแรงของพวกเธอ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความตกใจว่า มันจริงหรือที่พวกเธอมีการข่มขู่ด้วยการใช้มีดด้วย มันเป็นสิ่งที่น่าช็อกจริงๆ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองว่าการที่นักกีฬาข่มขู่ผู้อื่นด้วยอาวุธ มันเป็นสิ่งที่ล้ำเส้นไปมาก ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงประเด็นนี้ไปอีกว่า ไม่ว่าฉันจะเป็นเด็กในวัยไหน ฉันก็ไม่มีทางที่จะทำอะไรเพื่อขู่เด็กๆคนอื่นด้วยอาวุธ นั่นมันเข้าขั้นโรคจิตแล้ว ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นที่ได้มองว่า ควรแบนพวกเธออย่างถาวร เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างในการขจัดความรุนแรงที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ส่วนชาวเกาหลีคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า การลงโทษทางวินัยแบบไม่มีกำหนดมันเป็นเหมือนแค่ผลงานชิ้นเอกให้ได้เห็นบนหน้าสื่อเท่านั้น คุณควรที่จะแบ่งเงินเดือนที่ถูกปรับออกเป็นส่วนๆให้เท่ากัน แล้วก็นำไปมอบให้กับเหยื่อของพวกเธอทั้งหมด นอกจากนี้พี่น้องคู่นี้ก็ควรที่จะถูกไล่ออกไปแบบถาวรด้วย มันเป็นความน่าอับอายของชาติที่ได้เลือกขยะมนุษย์มาเป็นตัวแทนของชาติ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้เพียงส่วนหนึ่งจากหลายพันคอมเมนต์ที่ผมได้สุ่มออกมาแปลให้ได้ฟังกัน ซึ่งมันก็ทำให้ผมแปลกใจนิดหน่อยครับที่ไม่เจอคอมเมนต์ในอีกแง่มุมจากชาวเกาหลีใต้เลย ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เห็นได้ชัดเลยว่า เหตุการณ์นี้ดูจะเป็นเรื่องที่ใหญ่ในสังคมเกาหลีใต้เป็นอย่างมาก ซึ่งมันแตกต่างจากคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์ในชาติอื่นๆอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าเท่าที่ผมลองไปอ่านดูในเพจของชาติต่างๆในอาเซียนเนี่ยความคิดเห็นส่วนใหญ่จะเป็นไปในทิศทางที่เห็นใจสองคนนี้มากกว่าการตำหนิ แต่อย่างไรก็ดี เรื่องแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนอย่างมากครับในยุคปัจจุบัน ซึ่งในฐานะที่แอดมินเองก็เคยชื่นชอบหนึ่งในผู้เล่นทั้งสองคนนี้อยู่ ก็หวังว่าทั้งคู่จะได้เรียนรู้จากบทเรียนครั้งสำคัญนี้ และก็สามารถผ่านพ้นวิกฤตกลับมาเป็นผู้เล่นที่ดีกว่าเดิมได้ทั้งในและนอกสนามในอนาคตครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความผิดพลาดณตรงจุดไหนหรือประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ